อร่อยไหมคะ อร่อยต้องทำยังไง ชูนิ้วก่อน Good ตอนนี้เรามาอยู่ที่ FoodVilla นะครับ ตรงถนนราชพฤกษ์นะครับ เรากำลังมาจะมารีวิวร้าน กุ้ยขายข้าวต้มนะครับ แล้วเรามาลองดูกันครับว่าร้านกุ้ยขายข้าวต้มมีอะไรกิน แล้วน่ารับประทานบ้างครับ อร่อยไหมคะ อร่อยต้องทำยังไง ชูนิ้วก่อน Good ตอนนี้อาหารเรามาสามอย่างแล้วครับ เราสั่งไปประมาณ แปดอย่าง อันนี้ก็จะเป็น ปลาสลิดทอดนะครับ สำหรับ ลูกลูกสาว ดูหน้าลูกสาวหน่อย อร่อยไหมคะ ปลาสลิดทอดร้านนี้ ร้านอะไรนะ พูดดังๆใส่กล้องร้านอะไรนะคะ เออ อร่อยกูดเปล่า กูดก่อน กูดทำยังไง กูดทำยังไงเอ้ย
เออมือไม่ว่างค่ะ
ใช่ โอเค นี่ปลาสลิดนะครับ กรอบมาก อยากจะเคี้ยวให้ดูจริง นี่ครับปลาสลิด เข้ามาใกล้สิ
อ่า
นี่ปลาสลิด
โอเค
แล้วดูเคี้ยวให้ดูครับ ฟังเสียง ได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้ก็ส่วนนี้ก็เป็นไข่ไชโป๊ แล้วอันนี้ผักผักครับ ใช่ครับ เราลองมากินดูครับ ว่า
เขาบอกว่าเมนูนี้นี่ขายดีมากนะ
เมนูนี้ขายดีมากนะครับ ถ้ามาสาย เนี่ย
คือหมด
อาจจะไม่ได้กินนะครับ วันนี้เรามาเร็ว
แต่
ประมาณทุ่มหนึ่ง
แต่เมื่อกี้เราไปดูในหม้อนี่คือหมดแล้วนะ
ใช่ รสชาติดีครับ เข้มข้น ส่วนนี้เป็นไข่เชฟโป๊นะครับ จะเป็นออกแนวโบราณโบราณหน่อย จะแบบ มีกลิ่นไหม้ของกระทะนะครับ ลองดูครับ ใช้ได้ครับรสชาติไชโป๊เข้มข้นแล้วก็ กัดไปทุกคำนี่มีไชโป๊ตลอดเลยครับ รสชาติดีครับวันนี้วันนี้เจ้าของลงมือทำเองเลยนะครับ เป็นวันพิเศษจริง สุดก่อนนะ อร่อยไหมนี่นี่
อ่ะยิน
กูดกูดทำยังไง
พูดทำไงคะ
กูด คนเยอะมากนะครับร้านนี้ถ้าอยากกินของอร่อยก็ต้องรอใจเย็นๆนะครับเพราะว่าคนเยอะคิวยาว มาอีกจานแล้วครับหมูกระเทียม
อร่อยไหมน้ำส้มกงอ่ะ
หมูกระเทียมที่นี่อร่อยมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนกระเทียมทอดต่างหากอ่ะกระเทียมจะกรอบนุ่ม แล้วก็ อร่อยกินกับข้าวครับแต่
ขี่ม้าด้วยมีม้าด้วยเหรอ
กระเทียมกรอบหอมกระเทียมแล้วมีกลิ่นไหม้ของกระทะ เล็กน้อย
ค่อยๆค่อยๆลูกปลูกปลาชิ้นใหญ่
อร่อยมากเลยครับ หมูนิ่มมากเลยครับ
ม้าขี่ได้ด้วยเหรอ
ซากกระเทียมให้ดู มาแล้วครับจานสุดท้ายข้าวผัดหมู
ของเด็ก
ของเด็กครับอันนี้ ใส่น้ำมันหอย อย่างเดียว
ร้อนเปล่า
ร้อน ร้อนเหรอ ไม่ร้อนแล้วนะ
พูดไหมคะ
พูดไหมคะ
พูด
ได้นะครับช่วยกดไลค์กดไลค์ทำไงไลค์ทำไง พูดทำไงไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ